กับข้าวจ้า กับข้าวจ้า กับข้าวเด้อจ้า ด่าไก่ หูด่าไก่ อันนี้มกหยังนี่แม่ โอ้ยหนูว่าแต่หมกไข่ แล้วว่าแต่หมกไข่ปลา พี่เต้ยได้อะไรอ่ะ
ตัวเปล่าเรียนลงมา
ยัง
บอกเด้อเดี๋ยวเรียนให้เด้อ
อันนี้นี่ได้อีกขั้นหนึ่ง พูดอีกขั้นหนึ่ง
แต่เขาบอกต้องเต้นจนจบเพลงนะรอบนี้
เออ
เต้นจบเพลง
ต้องเต้นแต่ปกติคือฉัน
ไม่ได้แล้วเป็นบุฟเฟ่
ยาง
เอาเขามีเวลาซ้อมตั้งสองมือแหม่ยิง
เออ
ไว้ทำได้
สอง
เออ เออ
ไม่ยังตื่น
มีเวลาสอนรถสองวัน
เออ
มีเวลาสองมือแหม่ก็ถึงว่า
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงเคลียร์เรื่องไหนก่อนก่อนก่อนเรื่องซ้อมเต้น เตยล่าสามสิบนาทีเป็นอย่างที่เหี่ยวเฮีย
เอา
อันนี้ไม่ได้แซวนะ โอ้ยมันเป็นเจ้าของแย่เลย
จริงจัง
ได้เจียวใส่เขาไปเสื่อนปลาหมึกแห้งได้เจียวมานี่
โอ้ยเราต้องไปพี่เสริมได้เราต้องไปแก้กับพี่ซ้อนแล้วพี่เสริมแบบบางพัน
ผู้สาวในละส่วนไปรีสอร์ท
เขาจะเปลี่ยนเพลงแล้วเป็น
ม
คุณลำไย
ชีมั่น
ี
คุณลำไย
อัลบั้มนางเอกยีนค่ะชีมันเด้อพี่น้องฝากเด้อ
แม่คุณลำไย
เออ
เยี่ยมเลย
เจ็ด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 
คุณลำไยจ้ะ
เนาะเออ
หนู ยังจำไม่เคยลืมเลือน
ยังจำไม่เคยยังอย่างนี้ให้ง่ายยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองว่า
พี่ฝ่ายบอก แม่นเพลงตอนอนุบาลแมันบอกแล้วว่า
ที่เธอเรียกฉันลำ มันไม่ใช่
คุณ
โบราณ
กู
ลำไยเท่านั้น
ไม่ใช่ฉันนี่แต่สิ
ลำไยเท่านั้น
เมื่อสั่นใหม่
คิดคิดดูให้ดีคิดคิดดูให้ดีอย่างนี้
กินตับ
สภาพโลก
กินบ่นี่ตับ
ทาเต้นสิได้เพลงหยังกระซังมีแต่ทานี่ล่ะ
เออ
ทานี่อยู่แล้ว
คิดคิดดูให้ดีคิดคิดดูให้ดียังไงท่อน
เพลงหยังกระซัง
ศาสตร์
เต้นเต้นท่านี่ล่ะ
หมุนจังเซียนปะ
เออ
เออ
อยากให้เจ้าของจ้อยก็เลยคือว่า ขอแจกไม่หนาสิบ่หิวบ่ยัง
มันไม่ได้เกี่ยวกันอยู่ทอดแจ้งก็กินทั้งคืน
ไปเรื่อย
มันนัง
เออ
มันนังเหี่ยว
แห้งหิวอยู่แห้งอยู่เด้อแห้งหิว
ยิ่งเราทำงานหนักระบบเผาผลาญของเรามันยิ่งสูง
ไม่ได้เกี่ยวกันค่ะเกี่ยวกับเจ้าของหิวค่ะ
แล้วเรานอนตอนเช้าไง
ก็จีจ้อยก็นี่เอากระดูก
เราไม่ได้นอน
เออผู้ใดตูด
ไปไว้ใส่
เออต้นแค่หาว
โอ้ยล่มอยู่ทางนี้โอ้ยพี่
โดนออก เฮ้ยแจ้งสดไปดิสู
จะมาจ่อยอะไรก่อนนี้ก่อนงงมากจะมาจ่อยอะไร
ขัดจ้อยก็นี่กัน ใช่ไหม ใส่เอาเปรียบผมโทษดินมือดีใส่มันเกิด
เก็บ เปลี่ยนมือละสี
นี่ค่ะ
อ่างก็จะของเฮ็ดเล็บเป็นเนาะ
สี สีเล็บเนาเนาะสีน้ำเงิน
เอาไปเรียกผมด้วยนั่นมันบอก ห่อนหรือหนาวมันหนาวห่อนหรือหนาวหนาวนี่
สรุปสรุปว่า
เบิ่งเบิ่งติดรถรถเนี่ย
อีต้อย
เพราะเราซ้อมหมดทุกคนค่ะ รันทู รันทูอีกวัน
ที่ฟูสารภาพว่าว่าหนาว
มาเอาของมาไว้
หนาวก็ได้หนาวก็ได้หนาวก็ได้
ไม่ยับรถ
เป็นยังวะน่ะ
กุญแจรถลูกพี่ ลูกพี่กุญแจรถ ยุงอยู่ตอนนี้
ไอ้บ้านกับไอ้บ้านกับผู้หญิงก็พอกันเลยแม่ชัวถ้าเป็นบอกลูกก็น้องให้
เบียร์เบียร์เบียร์ที่มึงดูดิอยู่นั่นหัวมึงเนี่ยน่ะ
กันละเออ
ว่าว่าเกลียดหรอกมันเก่าไปคือเก่า
ดักไก่
สุกนี่ก็รอต้องผ่าสุกตอนนี้น่ะ
ปิ้งตับ
กระหอก
เดี๋ยวไปกินข้างหน้ากันเลย
ไปกินข้างหน้าก็ได้
กระหอกตุยแล้วเหรอ
คุยแล้ว
ตุยแล้ว
หัวปัด
ขวัญชาติภรรยาคุณพี่ชางให้นอก
เป็นยังไงกัน
โอ้ยไผ่ปอดของดอนเนาะ
คือแบบว่าจะไปปั๊มหัวใจบอกใช้ปั๊มหัวใจให้ไหนเบิ้งนะ
ไปเนาะเจ้าของบ้านจะมา
บ่แม่นให้เขาเป็นผู้เฮ็ด
เอาเตะเอาเตะเอาเตะ
เจ้าของบ้านกันเจ้าของไผ่เนาะ
เอาขาน้องกัน
บ่ได้งามปานนั้นหญิงเด้อบ่ได้งามปานนั้น
เอาแล้ว
กระหอกกระหอกดอน
มันเหมือนอะไรหัวมันเหมือนอะไรนะ
มันคือหนูเนี่ย
มันคือหนู
หนูซิงไหม
มันขางมันคือหนูอีลีนั่นแหละ
หนูซิงไหม
หนูซิงหนูซิง
แล้วจะบอกให้แล้วจะบอกให้มองลาตีน่ะมันหลอกผมเบิดแล้ว
เออ มันขูดแล้วเดี๋ยวจะเป็นไหมนะครับ
ทำตาสวดด้วยนะ
ทำตาสวดเอาล้อดอนตาสวดยังไงเลยวะ
ครับ
หนูดอน
อะไรนะ
ฮะ
หนูดอน
หนูดอน
มันคือหนูนอนกัน
อ๋อ โอเค
มันคือหนูอ่ะหนูยานะ
หนู หนูตัวใหญ่
เป็นกำลังใจให้รถไฟรถปั่นไฟไม่มีเด้อค่ะ
มันใส่พันขืนได้อยู่
ๆเขาเขาจะเอารถใดลากขึ้น
คนน่าจะเอาแมคโครมาจุกออกมา
เนาะถ้างั้นไม่ขึ้น
รถแมคโครยังเยอะได้แบบนั้นนะ
มันไม่ขึ้นแน่นอนเลย
สองสามคันเราออกก็ได้เนาะตอนนี้ก็คือแบบแจ้งสว่างคาตาทุกคนเนี่ยเย็นนี้เราจะได้ซ้อมนะทุกคนเจอกันตอนเย็นเย็นนี้เรามาซ้อมเลยเย็นนี้ล่ะเวลาสองหมื่น
โอ้ย เออ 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 อย่างนั้นก็ได้เหรอ เอาไหม
เต้นได้ทุกที่ขอแค่มีจังหวะ
คือศูนย์
กูเมื่อยเลยไปตื่นไปรอรถ
ไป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 เฮา
แล้วเราไป พี่มอน มาเด้อ
อาบตี โอ เอาละไป เอาเงินไปอาบไหม เอาเงินไปอาบไหม
เอามันยุบออกแล้ว
อันใด
ยังอยู่หน่อยๆห้อยเกามัน
คืออย่างอ่ะ
สิล่ะ ห้อยเกามัน
ไหนพออ๋อ ขอรับประทนตื่นมาว่ามาหอดกระจูดแหม บายบาย เอาพ่อไม่ตามไปด้วยเหรอคะ
ต้องกลับไปส่งเต้ย
สอดแย่งแต่ว่าบ่นั่งไป
รถเต้ยอยู่บุรีรัมย์
อ๋อ
เอ้ยเออเต้ยต้องกลับ
เต้ยอยู่ศรีสะเกษ โอเคค่ะ บ๊ายบาย
เจอกันกรุงเทพ